ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็พี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะพี่ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ยังมากับเพื่อนนุยเช่นเคยนะ
สวัสดีครับ ผมนุ้ยนะครับจากช่องนุ้ยป่าฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็ฝากติดตามช่องนุยลุยป่าให้ด้วยนะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทั้งสองเลยนะ
ครับผม
ก็นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา สร้างที่พักนะพี่ๆแถวๆในป่าเนี่ยพี่ๆแล้วก็ผมเนี่ยจะมาซุ่มดูพวกเจ้านายพรานเนี่ยนะที่ชอบมาไล่ล่าคนป่านะพี่ ผมจะซุ่มดูแบบเนียนๆนะ ผมจะดูหน้าผมจะต้องเห็นหน้าให้ได้พี่ ก็ ผมเนี่ยจะนั่งพักอยู่แถวๆนี้นะพี่ก็จะไปกลางฟ้าชีสแล้วก็ นั่งพักแถวๆป่าเนี่ยพี่ก็ไม่ไกลมากนะพี่ ก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันด้วยนะพี่ๆไว้ไปเจอกันในคลิปครับ พี่ๆตอนนี้เนี่ย ผมจะหาที่พักนะพี่
ก็ครับพี่ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ ที่พักนะพี่
เราลองผมจะไปหาที่พักที่
ดีๆเลยนะ
น่าพักนะพี่
อืม จะได้
ตอนนี้นะผมก็อยู่ในป่าลึกพอสมควรเลยนะพี่
นะ
ก็ อาจจะมีแดดปนมาบ้างนะพี่
ก็คือเหมือนมีทางแล้วนะพี่
นี่ตอนนี้คือแดดจ้ามากเลยพี่
ที่นายพรานชอบเดินมานะเขาก็จะอ้อมมาทาง ที่ของนะพี่
ก็นะพี่ผมนั้นลืมบอกไปนะ เผื่อพี่ๆท่านไหนเนี่ยยังไม่รู้นะคือผมกับนุยเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะก็คือ พ่อของนุยกับพ่อของผมเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะพี่เป็นพี่น้องแท้ๆเลยนะคือเครือญาติเดียวกันเลยนะพี่ๆก็ ผมและนุยเนี่ยก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยพี่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆนะรู้จักกันนะแต่ก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะพี่ ก็ขออภัยนะผมก็อาจจะนอกเรื่องไปหน่อยนะก็ อยากจะแจ้งให้พี่ๆที่ยังไม่ทราบนะ ก็นะครับ อาจจะมีพี่ๆท่านใหม่เนี่ยเข้ามาชมนะผมก็ ฝากนะพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามผมเนี่ยก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ ผมคิดว่า อีกสักพักก็น่าจะเจอที่พักแล้วพี่ เราจะไปข้างบนนู่นกันดูนะ พี่ครับ ตอนนี้เนี่ย ผมได้หาที่กลางฝาชีสักพักแล้วพี่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอที่นะพี่ ก็ หาสักพักยาวนะ ผมจะลองลงไปข้างล่างนู้นดูนะ เพื่อจะมีที่กลางฝาชีให้ พี่ รู้สึกว่าผมเคยมาป่าแถบนี้นะพี่ ผมจะพาพี่ๆไปดูอันนี้นะพี่ ยา น้ำยาลูกศรพิษนะพี่ ที่พี่แดงเนี่ยได้ทำไว้นะ ก็ ให้พี่ๆท่านผู้ชมใหม่เนี่ยเข้ามารับชมด้วยกันนะ นี่นะพี่ นี่ก็จะเป็น ถ้วยนะพี่ ที่พี่แดงเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นน้ำนะ ก็แกก็จะใส่เป็นลูกศรยาพิษนะ
อันนี้คืออะไรนะพี่เนย
มันคือนี่ครับ ยาพิษครับ
อ๋อ
เอาไว้ใส่กับลูกศรยาพิษ
อ๋อ
พี่เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ <coughs> เดี๋ยวพยายามถือกล้องให้ดีนะพี่ ผมก็ขออภัยนะที่ถือกล้องไม่ดีนะพี่ มันตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะพี่ เราต้องหาที่ที่มีแบบมุมสามมุมนะ น่าจะโอเคกันนะพี่ ผมนะเคยเข้ามาในป่าเนี้ยพี่ แล้วผมเนี่ยโดนแตนต่อยนะพี่ แบบว่า เดินเดินอยู่ดีแล้วก็ ชนโดนรังมันนะมันก็กัดผมนะพี่ ผมอยากจะบอกพี่ๆว่าก็ ให้ระมัดระวังนะพี่ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเข้าป่านะพี่ หรือพี่ท่านไหนอยากเข้าป่านะ รู้สึกว่าเหมือนผมจะเจอแล้วพี่ จะเจอที่ เหมาะกับการกางฟาชีแล้วนะ
ผมรู้สึกว่า เจอ ที่ ครับ ผมก็
พี่ผมจะมาดูแถวๆแถบนี้นะ ผมจะหาดูแถวๆแถบนี้นะพี่ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ หาจุดเสร็จเลยนะพี่ พี่ตอนนี้นะเจอจุดที่จะกางฟาชีนะพี่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันผมจะเจอวิกฤตนะพี่ เหมือนเชือกในฟาชีเนี่ยมันขาดพี่ อันนี้นะเหลือแค่2เส้นนะพี่ นี่นะ ตอนนี้ก็กำลังจะคิดอยู่นะพี่ส่วนเพื่อนนุ้ยก็กำลังทำทางนะ แต่นุ้ยว่าน่าจะกางได้ไหม
ได้อยู่
ก็เอาแค่ พอบังแดดบังลมได้นะพี่ โอเคพี่ เราขออนุญาตกางฟาชีกันเลยนะพี่ ตอนนี้ฟาชีก็สภาพจะประมาณนี้นะพี่ก็เดี๋ยวผมนะกับเพื่อนนุ้ยนะจะไปหาเถาวัลย์กันนะพี่
นี่นะพี่
สั้นไปนะพี่ น่าจะยังไม่ได้นะ อุ้ยพี่รู้สึกเหมือนจะเจอนะ นี่นะพี่ ผมเนี่ย แข็งมากพี่ โหพี่ ผมนี่ เก็บมีดแล้วกันนุ้ย ผมไม่ลืมเลยนะ ผมก็ต้องอาศัยกันแก้นะพี่ หมุน ให้เถาวัลย์ยาวๆนะ หนุ่ยได้เถาวัลย์ไหม มันจะเตี้ยไปหน่อยนะ
นี่ไงมาโทนเลย
มันเลย เสียงอะไรวะพี่
ไม่เป็นเสียงไผ่นะ
เรามาป่าอย่างนี้ก็เราไม่ควรทำอะไรสวยเกินนะพี่ ได้แล้ว ก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยก็ได้กางฟาชิตเสร็จเป็นที่แล้วนะ ก็จะไม่สวยมากนะพี่ๆแต่ก็พอทนแดดทนลมได้นะพี่ก็ไปหาเถาวัลย์มาแล้วก็ มามัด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 แล้ว ก็ได้พี่เราไม่ต้องใช้เชือกก็ได้นะ ก็ รอต่อไปเนี่ย ต่อไปเราจะไปก่อไฟ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาฟืนนะเดี๋ยวผมจะให้นุ้ยนะเฝ้ากล้องไว้นะ ถ้าเรานี้มีฟืนไหมนุ้ย
ก็พอมีนะแต่น่าจะไม่พอหรอกนะ
ลองดู หาฟืนให้ใหญ่
การเกาะไฟเลยนะพี่
ใช่พี่ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะ
โอเค ได้พี่โอเค
ชนวนไฟนะเรา สามารถใช้ใบไม้ได้เลยไหม
ใช้ได้เลย
เราเอาใบไม้กบนะ แต่ต้องระวังป่าไหม้นะ
ได้พี่
ลองจุดไฟอย่างระมัดระวังเลยนะ เย็นซียอนมอ
ขอไปใช่ไหม
จุดติดไหม
ไม่ติดเลยนะมันเปียกนะ
ใครวิ่งมาวะ
เฮ้ย นี่ใครเนี่ย
ใครวิ่งมาวะ
สองเครือเพลิวสองเครือเพลิวนะมาดูไส้เยอะ
ใครพี่
พี่
มันจะมีท้ายนะ
แกบอกว่าพานั้นจะมาฆ่าแกนะ
ดูนะ มาดูไส้เยอะ
มันเกาะไฟนะพี่
พี่ ไว้ใจใครได้บ้างเนี่ยหนุ่ยถอยก่อนหนุ่ย
ผมจะไว้ใจใครไม่ได้เลยนะ
เออเอามานี่เยอะคูมู
เหมือนจะแย่งหมวกกันนะพี่
เยอะเด้อคูมูลองเทนะ เยอะอังกี้เยอะ อังได้เยอะ ดาว
เซ็กเรือ ฮะ
แกบอกว่าแกเนี่ยไปเจอหมวกของ เจ้าผมว่าน่าจะเป็นเจ้าสมิงนะพี่ พี่อยู่ไกลไม่ได้นะเจ้าสมิงอะ นุ้ยไฟแช็กอยู่ไหน ปาไฟแช็กใส่เลยไหม
ไม่ต้อง
พี่
มูเยอะ
มันจะสู้กันนะ
เหมือนจะแย่งหมวกกันนะพี่
มิ
มูเยอะ เม เม มูเยอะ
เหมือนแกจะหนีนะ คือผมนี่กำลังก่อไฟนะ โอ้มาให้พี่
那么那来哟。ใจไหม
สู้ดูดู บอลจะมาทะเลาะกันทำไม เดี๋ยวเสีย องลาสไลอยู่เลยกี
ดีว่าใหญ่
หรือมันไม่มาเซ
เออมาดูไส้เยอะ
โอเคบอกว่าแกจะโดนเจ้าสมิงฆ่านะ
เมล่ะเออเนี่ยมาดูไส้เยอะ
แกเดินลงไปนะ
เออเอามานี่เยอะคูมู
สมิงบอกว่า
เมนะคูมูเอ เมเลเพลเลย
เหมือนเจ้าสมิงนะบอกว่า
มูเย
แกเป็นหมวกของแกนะพี่แต่หมวกใบนี้นะ
เม เมละเยเดอลองเค
หมวกใบนี้คุ้นๆมากนะพี่ เหมือนเจ้าคนป่าเนี่ยมันเอาไปหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ
มาแล้วพี่ เหลือใจไว้ใหญ่
น้องมันนี่เอาคู่หมอ
เมเยเดอคุณมูลองเค
แกบอก
ยองท่า
ว่า
เยคุมู
แกเจอหมวกตกนะ แกก็บอกเป็นหมวกของแกนะ ผมว่าเนี่ยน่าจะ เจ้าเนี่ยน่าจะขโมยหมวกของเจ้าสมิงพระไปนะ
แล้วแกมันน่ะแหละ
มีแล้วสะ พี่
ใช่ไหม เออมันนั่นแหละเยอะ ยังมาท้องเนอะ
มันจะ
ไอ้ฉันเน่เองละ เดี๋ยวแกบอก
พี่มันจะทำอะไรกันนะ มันหยิบไม้มานะ
เอาดีๆ ดีๆวิ่งมา
เราไปยุ่งไม่ได้ได้อย่างนี้นะเราโดนลูกหลงได้นะ ตอนนี้ลมเริ่มพัดมาแล้วนะพี่
เดี๋ยวแกบอก จะมาท้องเยอะเดี๋ยวนุ๊กไก่อะ
รู้กันแล้วพี่
ให้มันสู้กันนะ
จะมาเมื่อนั่นแหละเยอะ ยังมาท้องเนอะ
ใหญ่ๆทองแล้วซะใหญ่ๆไปตีนะ
ยังไม่ได้อยากไปเลย
ใช่ไหม
ผมไม่กล้าเข้าไปนะ
สู้นะ โอ้พี่มันจะล้มไหมนะ
ผมล้มไปเลยแล้วไม่รู้นะ
พี่มันเจ็บไหม
เป็นบ้า
ไม่แปลกพี่ที่เจ้าเนี่ยมันจะหนีนะพี่ มันเนี่ยโดนอย่างหนักนะ เฮ้ย วันนี้มันจะไม่ใช่คนธรรมดาพี่ มันทำเจ้าสมิงล้มได้นะ
โอ้ยเรื่อง
ไม่กล้าเข้าไปด้วยพี่กลัวว่าจะโดนลูกหลงไปด้วยนะ มันเจ้าเนี่ย มันเจ้าที่ขโมยหมวกสมิงพาไปเนี่ยเจ็บๆแล้วนะ ใจไว้ หนีนะ เก็บหมวกมาพี่ ไม่สนใจผมเลยพี่
จะวิ่งหนีเหมือนกัน
หลิวคุเล่ มันสนไหมหลิวคุเล่ผมจะไปตามดูเจ้าคนป่าเดี๋ยวหนูตามสมิงพาไปก็ได้นะหลิวคุเล่ เย่โย เดี๋ยวผมให้หนูตามสมิงพา พี่เจ้าคนป่าหายไปไหนพี่ มาช่วยนุ้ยนะ เดี๋ยวนุ้ยจะได้รับอันตรายนะ
ไม่ใช่ฮะ
หรือแคลขี้เพลิง มันหนี
ไอ้มูคุยละมา โมซะ
นุ้ยระวังนุ้ยระวัง พันนุ้ยโดนนะพี่ โอ้ มันมีฤทธิ์เยอะมากนะ ไหนเยอะ พี่ เจ้า นั้นมันจะโผล่นะ โอ้น้ำเกี้ยว พี่ผมขออภัยกล้องอาจจะสั่นนะ มันเจ้าสมิงเนี่ยจะไปตามเจ้า คนป่ามันแค้นมากนะ ผมสันนิษฐานน่าจะเป็นคนป่าพี่ นุ่งโจงกระเบนอย่างเงี้ย หลิวคุเล่ ผมไม่อยากทำมันนะพี่ เจ้าสมิงพาเนี่ยตัวใหญ่กว่าที่ผมคิดนะเนี่ย ครั้งนั้นเนี่ย เจ้าสมิงพามันจะตัวเล็กกว่านี้นะผมว่ามันจะไม่ได้มีตัวเดียวนะพี่ พี่ผมหยิบไม้ท่อนเล็กเนี่ย มันไล่ผมเลยพี่คุณนุ้ยเป็นไรไหมนุ้ย นุ้ยเป็นไรไหม
มันทำอะไรใส่ไม่รู้
ฮะ
มันทำอะไรใส่ไม่รู้
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหเราอยู่ในบ้านเลยนะเนี่ย
ไหวรีบกลับกันเถอะ ไปรีบกัน
เราก็นั่งมาด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปให้ เจ้านั้นช่วยเราดีไหม
เราพี่ชี้ก่อนนะ พี่ชี้แล้วกลับกันเถอะ ไม่ไหวแล้ว
ไฟชีแล้วค่อยกลับมาก็ได้นะ ข้างหน้าเดี๋ยวนุ้ย นั่งนี่ไปด้วยผมจะไปดูตัวคนป่าผมว่าแกน่าจะมีมนต์นะพี่เพราะว่า แกน่ะปราบสู้กับ ผมขออนุญาตไปหาเจ้ากันนะ โอ้เดีย มันจะหายไปหมดแล้วพี่ โอ้พ่อเมย ยอนหนูอีโอ หนูโอเลยเหรอ หนูโอเออสู่เสีย
สีละ
พี่มันแกเนี่ยเป่าให้ได้นะลีโอ พนุย มันแกจะมาช่วยเหลือผมนะพี่ อาจจะเป็นแพ้ของแกก็ได้นะแบบพระเจ้าสมิงนะจะมาแอบซุ่มทำร้ายผมนะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจาก เจ้านี้ก็เป็นได้นะพี่ โยชาเกะ หนุ่ย หนุ่ย หนุ่ยหนุ่ย หนุ่ยสลบไว้นะ หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยเป็นไรไหม หนุ่ย หนุ่ยเป็นไงบ้าง ไหวไหม
เกสิบ้าเลย เกสิบ้าเลย หนูว่าอ่ะ
ไปเรากลับกันเถอะ ลุกหนุ่ยลุก ไหวไหม ลุกไม่ไหวนะพี่ พยุงตัวนะ ขี้เราเดินอ่ะกี่ลงเนี่ยมันนั่นแหละ
เกสิเอ๊ะ เบลอ ไปเอ๊ะ
ดีขึ้นไหมนุ้ย ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม มันไม่จะงงๆอยู่นะ นี่เป็นไงบ้าง ใจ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 ไหม นี่เป็นไงบ้าง ดีไหมค่อยๆค่อยๆค่อยๆลุกค่อยๆลุก ค่อยๆลุกไป ไป ไหวไหม หนุ่ย หนุ่ย ไปไหน หนุ่ย หนุ่ยหายไปไหนไม่รู้นะ หนุ่ย นี่ครับหนุ่ยเป็นอะไรครับเนี่ย หนุ่ยเดินไปไหนไม่รู้นะ หนุ่ย หนุ่ยต้องใช้คาถา ช่วยหนุ่ยนะ หนุ่ยไปไหน
เอ้า มาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะพี่
เมื่อกี้เจ้าสมิงมาทำลายแล้วนะ แล้วมี เหมือน ชายนุ่งโจงกระเบนเขียวน่ะมาช่วยนะ
ฮะ
เมื่อกี้มีชายนุ่งโจงกระเบนเขียวแล้วก็มาช่วยเรา นุ่งผ้าถุงสีเขียวนะผมขออภัยนะ
มาอยู่ตรงนี้ได้ไงน่ะ
เราโดนเจ้าสมิงทำร้าย
เอ้า
เหมือนนุ้ยงงๆนะพี่ เดี๋ยวเราไปขอบคุณ ชาย ผ้าถุงเขียวกันก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นพี่
โอ้เดี๋ยวฮะ มันแกจะหายแล้วนะพี่
ทุกคน น้ำมืดไปเลยนะ มืดมันมาก
หนุ่ยเป็นไงบ้างหนุ่ยดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ไหวไหมไหวไหม
ไปไหน
เราไปเก็บฟาชีกันก่อนดีไหม
ไปไป
แล้ว ชายนุ่งผ้าถุงสีเขียวไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราจะไปขอบคุณเขาสักหน่อยนะ เมื่อกี้เขาช่วยหนุ่ยหนุ่ยจำได้ไหม
ไม่รู้อะไรเลย รู้สึกว่าเหมือนจะน้ำมืดตรงนั้นแล้วก็ มันมืดไปเลย ตื่นมาอีกทีก็ไปอยู่นู่นแล้ว
แล้วเมื่อกี้หนุ่ยเดินไปไหน
ฮะ
หนุ่ยเดินไปไหน
ไม่รู้
ไปพี่ เดี๋ยวผมต้องขอตัวกลับบ้านนะพี่ อยู่ต่อไม่ได้นะพี่ เดี๋ยวเจ้าสมิงมันจะมาทำลายแล้วนะพี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามให้กันนะ
พี่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ